สวัสดีครับเด็กๆครูไอซ์มีการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆมาให้เด็กๆดูด้วยนะครับ การทดลองน้ำระเบิดครับ เรามาดูกันครับ อุปกรณ์ของเรามีแก้ว แก้วน้ำเปล่านะครับ2ใบ น้ำเปล่าครับ น้ำมันครับ แล้วก็ สีผสมอาหารครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ พระเอกของเราเลย เม็ดฟู่นะครับ เด็กๆอาจใช้แคลเซียมเม็ดฟู่ วิตามินเม็ดฟู่ หรือเม็ดฟู่ล้างฟันปลอมก็ได้นะครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ เทลงไปในแก้วทั้ง2ใบที่เราเตรียมไว้นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาพอประมาณแค่ครึ่งแก้วพอครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำน้ำมันเทลงใส่ในแก้วทั้ง2ใบเท่าๆกันนะครับ เด็กๆลองสังเกตดูนะครับว่า น้ำและน้ำมันมีการแบ่งชั้นกันนะครับ เพราะว่าน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะครับ น้ำมันจึงลอยตัวอยู่ทางด้านบน ครูไอซ์จะนำสีผสมอาหารเทลงไปในแก้วทั้งสองใบนะครับ โดยเด็กๆสังเกตเห็นนะครับว่า สีผสมอาหารจะลงไปอยู่ในน้ำนะครับ จะไม่ลอยตัวอยู่บนน้ำมันครับ จะมีเป็นเศษให้เราเห็นบ้างเล็กน้อยนะครับ ที่ยังอยู่บนน้ำมันนะครับ เด็กๆ ครูไอซ์จะนำเม็ดฟู่ใส่ลงไปในแก้วทั้งสองใบนะครับ แล้วเด็กๆลองมาดูกันสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ครูไอซ์จะใส่ลงไปแล้วนะครับ ครูไอซ์ตื่นเต้นจังเลยว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ลุ้นกันสิครับเด็กๆ ว้าว เด็กๆสังเกตเห็นไหมครับว่า มีฟองฟู่ลอยขึ้นมาจากทางด้านล่าง ตอนนี้น้ำของเราก็เกิดการระเบิดอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เด็กๆลองดูสิครับว่า มันจะระเบิดได้แรงแค่ไหน เรามาดูกันต่อเลยนะครับ มันเริ่มเป็นเหมือนน้ำเดือดอยู่ข้างล่างเลยครับเด็กๆ ครูไอซ์คิดว่ามันระเบิดช้าไปครับ ครูไอซ์จะใส่เม็ดฟู่ลงไปอีกแก้วละ1เม็ดครับผม ระเบิดแรงขึ้นแล้วครับเด็กๆ ระเบิดจนสีที่อยู่ในชั้นของน้ำพุ่งขึ้นไปในชั้นของน้ำมัน แล้วตกลงมาในชั้นของน้ำอีกครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเม็ดฟู่มีการแตกตัวอยู่ในน้ำแต่น้ำของเราถูกกดทับโดยน้ำมันทำให้เม็ดฟู่อุ้มสีขึ้นมาระเบิดอยู่ข้างบน แต่สีมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมัน จึงทำให้ตกลงมาในน้ำเหมือนเดิม เด็กๆสามารถทำตามและส่งคลิปมาอวดครูไอซ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย